สวัสดีค่ะ พบกับทางช่องเจ้ดำพารวยแล้วกับพี่บ่าวเมืองไตพารวยเนาะค่ะ
นะครับผม
มาตามโค้งสุดท้ายค่ะ ของปู่วัดไอ้ไข่เป็นเลขขันน้ำมนต์
แล้วก็เลขคำนวณของพระอาจารย์นะครับผม
แล้วก็ เลขคำนวณของพระอาจารย์เนาะค่ะเมื่อนี้ได้มาตามโค้งสุดท้ายเนาะผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะ เพื่อเป็น
กำลังแรงใจให้กับทางช่องนะครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปตามมันนะครับว่าเลข
พระอาจารย์อ่างน้ำมนต์จะเปลี่ยนตัวไหมเนาะค่ะ
อ่างน้ำมนต์ของพระอาจารย์
หรือว่าจะเน้นอยู่ตัวเก่า หรือว่าจะอยู่ที่ตัวเก่าของคลิปที่แล้วเนาะค่ะ
หรือ อยู่ที่ตัวเก่าหรือพระอาจารย์เห็นเป็นเลขอะไรพระอาจารย์เขียนให้เป็นเลขอะไรนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม
ค่ะงวดที่แล้วก็มากับพี่บ่าวพระอาจารย์ก็ทำให้เลย ตอนนั้นเนาะค่ะ
ครับผมพี่บ่าวก็ยังได้จำได้อยู่นะครับ142นี่นะครับงวดที่แล้วที่พระอาจารย์ให้ไปนะครับผมเลขอ่างน้ำมนต์วัดไอ้ไข่
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะไปดูว่ามีตัวไหนเพิ่มขึ้นมาอย่างไงนะครับผม FC เดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยนะครับผม
ฝันปูน้ำเนาะค่ะ ว่าเพิ่นสิฝันว่าจังใดเนาะค่ะ เพื่อปูเพิ่นฝันค่ะ จะมีนอกเหนือจากอ่างน้ำมนต์บ่เนาะค่ะ ตอนนี้ก็รอปูค่ะมื้อนี้เจ้ดำก็ถือโอกาสโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ มาฝาก FC ทางบ้านค่ะ ค่ะก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเอาเด้อพี่น้องค่ะ ทางช่องเสนอเป็นสื่อกลางบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเด้อพี่น้องค่ะก็ใส่วิจารณญาณเบิ่งเอาค่ะ ตาดีได้ตาใบ้เสียพี่น้อง
สำห
ค่ะ
รับเลขวิ่งเจ๊ฝนนะครับผมเจ๊ฝนไม่อยู่นะครับผม
เลขวิ่งเจฝนเจฝนบ่อยู่เด้อค่ะสงสัยไปธุระ
ก็ตัวเดิมนะครับผม FC
ค่ะก็อาจจะเป็นตัวเดิมเนาะ
ครับผมเพราะว่าเจ๊ฝนไปสระบุรีหรือว่าไปลพบุรีนะครับผมวันนั้นเจ๊ฝนโทรมาบอกพี่บ่าวว่าไปอะไรนะลพบุรีนะครับไปงานบุญอะไรเนี่ยนะครับผมเลขวิ่งก็ยังคงเป็นตัวเดิมนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเลขอ่างน้ำมนต์กับเลขสูตร
ลพบุรีค่ะ เลขสุดเลขความฝันพระอาจารย์ค่ะ
จานนะครับผม
ว่าเพิ่นสิเน้นให้ย้ำให้เป็นตัวใดแน่เนาะค่ะก็ไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
เบิกทรัพย์ไปเรี่ยรายแล้วก็เอาเงิน FC แล้วก็
อันนั้น
บูชาวัตถุมงคล
เดี๋ยวผมทางนี้ก็ได้
เอา
ทางเดียวกัน
มองไม่
ทาง
เอามาทาง
เห็น
เดียวกันบ่
นี้ก็ได้ เอา
เบิกทรัพย์เรื่องเลขธูปไอ้วัดไอ้ไข่นั่นบ่มีนะคะเด้อ
แล้วก็ ที่ว่า
ต้องมาเอาน้ำปู
อะไรนะอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะครับอาจารย์ครับ
แผ่นทองเหรอ
แผ่นทองที่ว่า
แผ่นทองก็ต้องจองกับปู่นะคะ
ในกลุ่ม 499นี่ไม่มีนะฮะไม่มีนะครับผม
ไม่มีการตั้งกลุ่มแผ่นทอง499หรือว่าตั้งกลุ่มดูดวงหรือว่าตั้งกลุ่มบูชาไอ้ไข่ยังสี่ธูปไอ้ไข่
อาจารย์ครับอาจารย์ครับผม
นมัสการค่ะ
อ้าวเจริญพรญาติโยม FC ของพระอาจารย์ วันนี้ มาเจอกันอีกแล้วหลังจากที่ทางเบิกทรัพย์พร้อมกับโอปอ
ครับผม
มาทำบุญลงทานในงานบุญกฐิน วันนี้ก็ขออนุโมทนากับ FC ทุกท่านทุกคนที่ฝากจตุปัจจัยที่ฝากเงินมาทำโรงทานและทางวัดได้รับแล้วจากเบิกทรัพย์แล้วก็ช่องโอปอแล้วก็ช่องน้องนิดวะ
สาธุครับผม น้องนิว
น้องนิว
นิว
น้องนิววันนี้ก็ทางวัดได้รับแล้วอนุโมทนาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะได้บอกจะได้ประกาศคือท่านไหน ท่านใดอยากบูชาแผ่นดวง
ครับ
ค่ะ
อยากบูชาแผ่นดวงกับพระอาจารย์ให้โทรมา
ครับผม
เบอร์พระอาจารย์โดยตรงไม่มี499ไม่มีมีแต่ตามกำลังศรัทธา
ครับผม
ไม่มีกลุ่มนะคะ
ไม่มีกลุ่มพระอาจารย์ไม่มีกลุ่มเบิกทรัพย์ไม่มีกลุ่มโอปอ
ค่ะ
มีเบอร์พระอาจารย์ตรงๆ
ค่ะ
ครับผม
เบอร์เดียวติดต่อได้
ค่ะเพราะว่าเบิกทรัพย์ย้านไปเจอกลุ่มปลอมนะคะ เพราะว่าได้ยินข่าวแว่วๆมาว่าเก็บเงินเข้ากลุ่ม 399
ไม่มีเขียนเบอร์นี่คือสิเขียนสนีก็ได้
แล้วก็
ครับผมเขียนตรงนี้ก็ได้ครับ
อิหยังบูชา
เอาปากกา
คือเบิกทรัพย์กลุ่มเบิกทรัพย์นี่สิบ่มีการบูชาของเนาะค่ะเนาะ
น้องเอาปากกาพระอาจารย์มา
อันนั้นแล้วเนี่ยผู้ใดอยากบูชาแผ่นทองส่วนการดูดวง
อาจารย์จะเขียนเบอร์เหรอคะ
ดู
ค่ะอันนี้ค่ะ เอาแผ่นนี้
อันนั้นก
เขียน ตัวใหญ่ๆเลยครับอาจารย์
ใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ
ารที่จะดูดวงก็ติดต่อพระอาจารย์โดยตรงไม่มีผ่านไม่มีผ่านกลุ่มเด้อ
ไม่มีผ่านนะคะ
ค่ะ
บ่มีผ่านกลุ่มแบบดูดวงเช็คดวงโทรมา หาพระอาจารย์ได้เลย
บูชาของค่ะผ่านโทรโลดแผ่นทองจั่งซี้เนาะค่ะ
นี่เบอร์พระอาจารย์
ครับ
อันนี้เบอร์พระอาจารย์โดยตรง บ่มีผ่านกลุ่มเด้อ ไม่มีผ่านคนนี้เบอร์นะ ไม่มีผ่านกลุ่มไม่มีกลุ่มพระอาจารย์ไม่มีกลุ่มดูดวงเบิกทรัพย์ไม่มีกลุ่มดูดวงโอปอไม่มีกลุ่มดูดวงผ่านของ
ครับผม
ค่ะไม่มีนะคะ
ไอ้ไข่หรือว่าน้องน้ำฝน
ครับ
ยิงสายตรงหาพระอาจารย์ได้เลยตรวจดวงเช็คชะตา
ค่ะไม่มีกลุ่มดูดวงนะคะระวังกลุ่มปลอมเด้อพี่น้อง
ตาม ให้ระวังกลุ่มปลอมก่อนที่จะนั่นให้โทรถามพระอาจารย์ก่อนให้โทรถามพระอาจารย์ก่อน ฉะนั้นแล้วก็ อนุโมทนากับทุกท่านที่มาช่วยพระอาจารย์ ในการทำบุญและก่อนอื่นก่อนที่จะให้แนวทางกสิบอกบุญคือเก่า
ครับผม
ค่ะ
บอกบุญคือเก่าคือวันที่17วันศุกร์ที่17นี้พระอาจารย์เป็นเจ้าภาพไปทอดกฐินที่สปป.ลาว
โอ้ครับผม
ที่สปป.ลาววันที่17นี้ท่านไหนอยากจะเป็นเจ้าภาพตอนนี้ยังขาดอยู่คือเจ้าภาพบาท
บาท
บาท ใบละ 2,000 ใบละ
ครับ
2,000 แล้วก็ผ้าไตร ก็ยังขาดทุกไตร
อืม
3ไตรคือไตรละ 2,500 ท่านไหนอยากเป็นเจ้าภาพก็ทำได้บุญกฐินนี่โดนๆเที่ยจังสิมีเจ้าภาพเพราะว่าส่วนมากมันเป็นบุญใหญ่
ครับ ครับ
ท่านผู้ใดตั้งใจสิเฮ็ดแล้วก็ ถือสัจจะอธิษฐานเจ้าของเอาผู้ใดบ่มีกินสิอธิษฐานว่าจะเป็นเจ้าภาพบาทก็สามารถอธิษฐานได้ เพราะว่าพระเณรเยอะที่ประเทศลาวก็คือวัดนั้นนี่วัดโนนแก้วเมืองศรีโคตร
อืม
นครหลวงนี่วัดนั้นนี่ พระ11เณร 22แต่วัดเล็กๆเพิ่นก็ลำบากเหมือนกัน
อืม
ก็เลยว่าเป็นเจ้าภาพไป
ค่ะ
ให้เพิ่นเพราะว่าเน้นหลายเน้นพระเน้นหลายท่านั้นก็อีกอย่างหนึ่งเศรษฐกิจเพิ่นก็ไม่ค่อยดี
ครับ
ก็เลยว่าจะเป็นเจ้าภาพทอดกฐินในวันศุกร์ที่17ในวันศุกร์ที่17ท่านไหน
อืม
สนใจให้โทรมาเบอร์พระอาจารย์ เป็นเจ้าภาพบาทผู้ใด
ค่ะ
ขาดเนี่ยขาดกินขาดไส้เงินบ่ดกถุงบ่หนาเงินบ่ตรงถุงบ่ตรงนี่เป็นเจ้าภาพบาทกินบ่เบิดจกบ่ลงเพิ่นว่า เพิ่นผ่าไตแต่อานุภาพแรงก็คือผู้ใดดวงตกดวงบ่ดีให้เป็นเจ้าภาพผ้าไตรเพราะว่าให้พระภิกษุสงฆ์ได้คล้องพระภิกษุสงฆ์เป็นหยังคืออานิสงส์หลายเพราะว่ามันเป็นเสื้อผ้าสำหรับพระภิกษุสงฆ์เวลาคนใส่ไป
อื ม
ปูโลดเนาะค่ะ
ติดต่อรายละเอียดได้เลย
สิพอดีละถือเลขวันที่16ปู
โทรหาอาจารย์ได้เลยนะครับ
ถึงเลขวันที่ 16 แล้วก็บอกก่อนยอดกฐินวัดที่5 ของวัดศรีทรงธรรมของเราที่ได้ที่เบิกทรัพย์มาเปิดโรงทาน
<laughs> มาเอาตัวดีน้ำปูล่ะค่ะมื้อนี้ ค่ะ เท่าใดค่ะ
ยอดกฐินก็คือ
ยอดกฐินเขียนยอดกฐินเนี่ย
220,091 บาท
อืม
220,091 บาท
แมน
091
091ลงท้าย
โอ้ เลขสวยนะครับอาจารย์เนาะ
สวย
091
091
091สวย อันนี้คือเป็นเลขยอดกฐินวันนั้นเลขหลุดปากได้ไหมล่ะ วันนั้นเบิกทรัพย์อยู่ไหม
ไม่
เลขหลุดปากยกเสาเอกเสาโทน่ะ
โอ้ย
อะไร 79หรืออะไรนะผมจำ
อยู่อยู่
ไม่ใช
ไม่
่
ผิด
จำไม่ได้อะค่ะปู
จำไม่ได้ครับจำไม่ได้แต่หลุดปากมีอยู่ครับมีอยู่ครับนะครับ
เลขหลุดปากของพระอาจารย์ยกเสาเอกเสาโทคือ92กับ94
เออนี่แหละครับ
วัดไอ้ไข่9294
แมนเลขหลุดปาก
ได้ยินอยู่ครับวันนั้น
เลขหลุดปากของพระอาจารย์92 94แต่ว่าเลขน้ำมนต์กับเลขเทวดาเลขคำนวณนี่ตัว
เก้า
9294 เลขหลุดปาก
เดียวกัน
ครับ
แล้วก็
9294
อันนี้คนที่จดล็อกนี่
ค่าย กฐินเนาะปูเนาะ019
น่ะ019 091
1 4
091
091
2 4 9 9 4
อืม ครับ
อะไรนะเอาดูเอา249649
เลขเทวดากับขันน้ำมนต์ตัวเดียวกันเหรอครับ
ตัวเดียวกันเลย
โอ
เออ้
ตัวเดียวกันเลย แต่อันนี้ให้เป็นเลขคำนวณ
อืม
ตัวเดียวกันนี่เลยเลขเทวดา คนว่ามาเขาฟันก็ได้มาเป็นเลขคำนวณตรงออกพรรษา
อืม
อืม
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันนี่อันนั้นแล้วก็ อนุโมทนาขอบคุณกะมีญาติโยมกะโทรมาเบิ้งดวงเช็คดวงอยู่กะเบิ้งให้เช็คให้ ช่วงออกพรรษาแล้วก็สิได้ดีขึ้นทุกคนทุกคนล่ะต่อไปจะให้เป็นแนวทางเลขเทวดาเลขคำนวณตัวเดียวกัน
ครับ
อันนี้เด้อเลขเทวดาเลขคำนวณ
อืม
แล้วก็เบอร์พระอาจารย์
ครับ ครับ
ตัวเดียวกันนะคะ
ตัวชุดข้างบนคือเลขสามตัวใช่ไหมครับอาจารย์
สามตัว ในข้างล่างสองตัว
ไอ้กลางๆสีแดงคืออะไรครับ
อันนี้เหรอเบอร์โทร
เบอร์โทรโอ้
อันนี้เลขวิ่ง
โห เลขวิ่ง แดงๆคือเบอร์โทรนะครับ
แดงๆนี่คือเบอร์โทร
โอ้สามารถเช็คดวงเช็คอะไรได้ใช่ไหมครับอาจารย์
เช็คดวงได้เขียนแผ่นทองได้
โอ้ คือการที่เราเขียนแผ่นทองบรรจุนี่คืออานิสงส์แบบไหนครับอาจารย์ครับผม
อันนี้คือการเขียนแผ่นทองคือหนุนดวง
หนุนดวงใช่ไหมครับ
หนุนดวงไว้ฝากไว้กับพระเปรียบเสมือนเราสร้างพระแต่เราไม่ได้หล่อเราก็ฝากไว้เรียกว่าฝากดวง
ครับ ฝากดวงไว้
ฝากดวงให้เวลาศรัทธาญาติโยมหรือพระอาจารย์สวดมนต์เนี่ยจะได้อานิสงส์
ครับ
ดลบันดาลไม่ให้ดวงตกไปมาก
อื
เขาเรียกอะไรนะจากหนักจะเป็นเบา
ม ครับ
จากเบาจากแล้วก็ จากเบาก็จะเป็นทุเลาแล้วก็หายไป
โอ
ก็จะดี้ขึ้นด้วยอานิสงส์นี้
ครับ คือเหมือนประมาณว่าเราฝากดวง
ฝากดวง
ครับ จากที่ดวงไม่ดีแล้วก็ดีขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ดีขึ้นนะดีขึ้น
เป็นขวัญกำลังใจเนาะผมเนาะ
เป็นขวัญกำลังใจ
ครับ
อันนั้นแล้วก็ใครอยากฝากดวงเช็คดวง
ครับ
ง่ายดีเนาะพระอาจารย์เนาะ
ใครอยากจะบูชาธูปบูชาอะไรติดต่อพระอาจารย์เลย
ค่ะ
ติดต่อพระอาจารย์เลย
ครับผม
ทางวัดจะจัดส่งให้
ครับ นี่นะครับผ่านพระอาจารย์โดยตรงเลยนะครับผม
ผ่านพระอาจารย์โดยตรง ไม่ได้ มีกลุ่มคน
ไม่มีกลุ่มนะคะเบิกทรัพ
บอกราคา
ย์ก็ไม่มีกลุ่มที่ว่าดูดวงหรือว่า
อันนี้คือ
บูชาวัดไอ้ไข่นะคะ
แนวทางเลขคำนวณต่อไปเป็นเลขน้ำมนต์
เลขน้ำมนต์
เลขน้ำมนต์เด้อบัดนี้เลขน้ำมนต์ก็ไม่แตกต่างจากนี่หรอกแต่ว่า
ตัวเดียวกัน
แล้วแต่ใครจะดูว่าเป็นเลขอะไร
โอ้ครับผม
ค่ะ
อันนี้อันเพิ่นมาแล้วก็ ตัวเดิม
อันนี้เป็นขันน้ำมนต์พระอาจารย์ ตาดีได้ตาใบเสีย <laughs> ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดก็ <laughs> คอมเมนต์ใต้คลิปให้เด้อค่ะ
ดูได้ ดูได้ แล้วแต่ผู้ใดมักตัวใดเลือกเอาตัวเจ้าของมักตัวเฮามัก บ่ได้ว่ากัน นี่ขันน้ำมนต์
เลขขันน้ำมนต์วัดไอ้ไข่เนาะค่ะ พระอาจารย์เนาะค่ะ ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้แหน่เด้อค่ะ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้แหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องค่ะ เพื่อทางช่องจะได้หาคลิปดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านอีกเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้เจ้ดำพารวยกับพี่บ่าวเมืองใต้พารวยก็สิจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ